The Codex ในวันนี้จะเป็นข้อมูลของหนึ่งในตัวละครหลักภายใน Devil May Cry ครับ ซึ่งเขาคือ Nero นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลของนักล่าปีศาจผู้นี้ผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์ หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ก็สามารถกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมกันได้เลย บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง ภายในแฟรนไชส์เกม Devil May Cry ที่มันเต็มไปด้วยตัวละครสุดเท่สุด badass อย่าง Dante Trish Lady V หรือแม้แต่ตัวละครที่เท่ที่สุดในวงการเกมก็อยู่ในเกมแฟรนไชส์นี้เช่นกัน ผมไม่ต้องบอกชื่อทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าใคร แต่ว่านอกจากตัวละครพวกนี้แล้ว มันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครครับที่เท่และ badass ไม่แพ้กัน ซึ่งก็คือ Nero หนึ่งในนักล่าปีศาจของบริษัทรับจ้างปีศาจ Devil May Cry ของดานเต้นั่นเอง Nero นั้นปรากฏตัวออกมาเป็นตัวเป็นตนให้ผู้เล่นได้ทำการจับมาเล่นครั้งแรกในตอน Devil May Cry ภาคที่ สี่ ครับ โดยจากภายนอก Nero นั้นเป็นผู้ชายผิวขาวสูง ผมสีขาว พร้อมสวมเสื้อโค้ทสีน้ำเงินเข้ม โดยตัวโค้ทจะมีสัญลักษณ์รูปดาบปักเอาไว้อยู่บริเวณไหล่ทั้งสองข้าง และยังมีโซ่ฮูดสีแดงด้านในอีกตัวหนึ่ง แม้จากภายนอก Nero เขาจะมีความคล้ายคลึงกับดานเต้นะครับ แต่ว่าลักษณะนิสัยของทั้งคู่นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ขณะที่ดานเต้เขาเป็นพวกปิ้นป้อนเข้ากับคนง่ายขี้เล่นแทบจะตลอดเวลา แต่ว่าในด้าน Nero นั้นเขามีนิสัยที่ซีเรียสจริงจังกว่ามาก เขาเป็นคนชอบพูดเสียดสีใครต่อใครอยู่ตลอดครับ และเนื่องจาก Nero นั้นเขามีแขนขวาที่ผิดปกติ มันก็เลยทำให้ Nero เขาเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ยาก เป็นเด็กต่อต้านสังคม ขี้หัวร้อนและปากไวมากๆนะครับ แต่ไม่ใช่ก็ต้องเชื่อนะครับว่าในตอนที่ทาง Developer ได้ทำการพัฒนาตัวละคร Nero ขึ้นมา Nero นั้นเขาไม่ใช่แบบนี้เลย ในระหว่างการพัฒนา ชื่อดั้งเดิมของ Nero คือโรดินครับ ชื่อของช่างปั้นชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง ผู้สร้าง Gates of Hell ประตูสู่นรก ที่รวมเอาซีนต่างๆจากวรรณกรรม Divine Comedy ของดานเต้เอามาไว้ด้วยกัน แต่ว่าชื่อโรดินนั้น มันก็แลฟังดูเป็นชื่อที่ฉลาดมากเกินไปหน่อยครับ มันเลยทำให้มีการใช้ชื่ออื่นแทน ซึ่งชื่อ Nero นั้น มันก็มาด้วยความบังเอิญครับ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Nero แองเจโลแต่อย่างใด โดยภายใน Devil May Cry สี่ คอนเซปต์แรกๆของ Nero คือตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเชอร์ล็อกโฮมของอาร์เธอร์โคนันดอยครับ เป็นนักล่าปีศาจสไตล์ผู้ดีอังกฤษที่จิบชาไปด้วยระหว่างการต่อสู้ หรือไม่ก็ในตอนแรก ชุดของ Nero มันจะเป็นโทนสีขาวครับ ที่มันจะมีความเป็นลัทธิมากกว่าชุดที่เขาสวมอยู่ในปัจจุบัน หรือในบางคอนเซปต์ชุดของ Nero มันก็จะมีสีฟ้าคล้ายกับของ vergil ครับ ตามเนื้อเรื่อง Nero เขาเป็นลูกชายของ vergil ครับ มันเลยทำให้ตัวเขาเป็นหลานของสปาร์ดาเป็นลูกเสี้ยวปีศาจที่มีเลือดของสปาร์ดาไหลเวียนอยู่หนึ่งในสี่ แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าเขาเป็นลูกของ vergil นั้น มันก็เพิ่งจะถูก confirm ใน Devil May Cry ภาคที่ ห้า เท่านั้นเอง ก่อนหน้านี้มันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นเองครับ อย่างหนึ่งเลย เนื่องจากแขนขวาปีศาจ Devil Bringer ของเขา มันมีความเกี่ยวข้องกันกับยามาโตะของ vergil และอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติฐานของแซงทัส ผู้นำของลัทธิแห่งดาบ ที่ได้พูดถึงสายเลือดของ Nero มันมีความเกี่ยวข้องกับสปาร์ดา มันเลยทำให้มีความเป็นไปได้ว่า Nero นั้นอาจจะเป็นลูกของ vergil ก็ได้ แต่ว่าในตอนนั้นไทม์ไลน์ของ Devil May Cry เนี่ยมันก็ค่อนข้างมึนนะครับ มันเลยทำให้เรื่องที่ Nero เป็นลูกของ vergil เนี่ย มันยังคงเป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้น ก่อนที่ หก ปีต่อมา ภายใน Graphic Art สามหนึ่งสี่สอง เรื่องที่ Nero เขาเป็นลูก vergil ก็ได้ถูก confirm ครับ ถึงแม้ว่า Nero จะปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอน Devil May Cry ภาค สี่ แต่ว่าในด้านเนื้อเรื่อง Nero เขาปรากฏตัวออกมาก่อนหน้านั้นครับ ภายใน Devil May Cry สี่ Deadly Fortuna นิยายสองตอนที่เล่าเรื่องราวก่อน Devil May Cry ภาค สี่ โดยภายในนิยายเรื่องนี้เราจะได้ทราบว่าในตอนที่ Nero เขายังคงเป็นแค่ทารก เขาได้ถูกเครโดและครอบครัวของคิริเอะรับมาดูแล และเขาก็เคารพและรักพวกเขามาก ซึ่งในตอนที่เครโดได้เข้าร่วมกับลัทธิแห่งดาบ มันก็เลยทำให้ Nero ได้เข้าร่วมเช่นกัน แต่เขาก็ไม่ได้เชื่อฟังสิ่งที่ลัทธิคอยพร่ำสอนแต่อย่างใดนะครับ Nero เขาเข้าตามเครโดและคิริเอะเท่านั้นเอง ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะ Nero เขาอยากปกป้องคนที่เขารักจากพวกปีศาจต่างๆครับ ซึ่งภายในลัทธิ Nero นั้นเขาเก่งกาจมากๆเลยแหละครับ จนทำให้เขาได้ตำแหน่งอัศวินศักดิ์สิทธิ์ และมีดาบประจำตำแหน่งเป็นดาบดูรันโดในครอบครอง แต่ว่า Nero เขาก็ได้เอาดาบเล่มนี้เนี่ยไปดัดแปลงครับ และเปลี่ยนชื่อมันเป็นเรดควีน โดยในตอนที่ Nero เขาได้เข้าไปจัดการพวกปีศาจที่อยู่ภายในป่ามิสทีฟ ในตอนนั้นเขาและคิริเอะได้รับบาดเจ็บครับ ซึ่งบาดแผลของคิริเอะเนี่ยก็ฟื้นตัวตามปกติ ขณะที่บาดแผลของเขามันกลับไม่ฟื้นตัวและแย่ลงเรื่อยๆ จนทำให้แขนด้านขวาของ Nero เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น ซึ่งตอนแรก Nero เขาคิดว่ามันคืออาการติดเชื้อครับ แต่เขาก็ได้มาทราบทีหลังว่ามันคือพลังปีศาจ Nero จึงได้ฝึกการใช้แขนของเขานับตั้งแต่ตอนนั้น พร้อมเรียกมันว่า Devil Bringer ในระหว่างงานเทศกาลของลัทธิแห่งดาบ ในตอนนั้นมันมีชายสวมเสื้อโค้ทสีแดงคนหนึ่งบุกเข้ามาภายในงาน และได้ทำการสังหารเจ้าลัทธิอย่างไม่ทันตั้งตัว Nero จึงได้เข้าสู้กับเขาครับ และพบว่าเขาฆ่าไม่ตาย แม้ตนจะใช้ดาบแทงชายคนนั้นเข้าที่อกแล้วก็ตาม มันเลยทำให้ Nero ได้ทราบว่าชายผู้นี้เขาไม่ใช่มนุษย์ แต่ชายคนนั้นเขาก็ได้ชี้ให้เห็นด้วยเหมือนกันว่า พวกทหารที่อยู่ภายในลัทธิก็ไม่ใช่มนุษย์เช่นกัน Nero เขาจึงได้ตามสืบเรื่องนี้ไปเรื่อยๆครับ จนเขาได้พบกับต้นตอของปีศาจจำนวนมากที่บุกเข้ามาภายในเมืองฟอร์จูนา ปีศาจพวกนั้นมันมาจากประตูนรกสามที่ด้วยกันครับ Nero จึงได้เข้าไปปราบปีศาจตัวต่างๆที่ครองประตูพวกนั้นอยู่ เบเรียล บาเอล แล้วก็เอคินา โดยระหว่างการเดินทางและการต่อสู้ในครั้งนี้ Nero ก็ได้ทราบทุกอย่างครับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการการครองโลกของเจ้าลัทธิ โดยการใช้เซเวีย รูปปั้นขนาดมหึมาที่มีสปาร์ดาเป็นต้นแบบ พร้อมกับเรื่องที่ชายสวมเสื้อโค้ทนั้นมีชื่อว่าดานเต้ โดยในตอนที่ Nero เขาได้ทราบเรื่องทุกอย่าง เขาก็ได้โดนสังหารครับโดยนักวิจัยคนหนึ่งชื่ออากัส แต่ด้วยความบังเอิญ ยามาโตะก็ได้เข้ามาช่วยเขาไว้ และกลายเป็นพลังให้กับเขา ทำให้ Nero สามารถใช้ devil trigger ในเกมภาคนี้ได้ ซึ่งหลังจากนั้น Nero ก็ได้หาทางช่วยคิริเอะครับ พร้อมกับหยุดแผนการของเจ้าลัทธิเอาไว้ แต่ว่าเขาก็ทำไม่สำเร็จครับ มันจึงได้กลายเป็นหน้าที่ของดานเต้ที่ต้องช่วยเหลือ Nero พร้อมกับทำลายประตูนรกทั้งสาม โดยพอเรื่องทุกอย่างจบลง Nero เขาก็จะคืนยามาโตะให้กับดานเต้นะครับ พอเขาทราบว่าดาบเล่มนี้มันเป็นของพี่ชายของดานเต้ แต่ดานเต้เขาก็ได้ปฏิเสธไปนะ พร้อมบอกให้ Nero เก็บมันเอาไว้ ถือว่าเป็นของขวัญที่เขาอยากจะฝากมันไว้กับ Nero ภายใน Devil May Cry ไฟว์ Before the Nightmare ไม่นานหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างจบลง ดานเต้เขาได้ส่งป้ายไฟ Devil May Cry มาให้กับ Nero ครับ ซึ่งมันทำให้ Nero และคิริเอะพวกเขาได้ก่อตั้งสาขาย่อยของ Devil May Cry ขึ้นมาที่เมืองฟอร์จูนาและ ห้า ปีหลังจากนั้น Nero กับคิริเอะเนี่ยก็ใช้ชีวิตค่อนข้างธรรมดาครับ จนพวกเขาทั้งคู่ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนิโคเลตาโกสตีน นิโคเธอได้มาตามหางานวิจัยของพ่อของเธอครับอากัส ซึ่ง Nero เขาก็ช่วยนะครับทำให้ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น จนทั้ง Nero และคิริเอะได้ชวนให้นิโคอยู่ต่อด้วยกันอีกสักพัก จนในวันหนึ่งนิโคก็ได้ชวน Nero มาเป็นคู่หูทางธุรกิจกับเธอครับ โดยนิโคจะคอยสร้างอาวุธและซ่อมอาวุธให้ ส่วน Nero เขาก็จะต้องหาวัตถุดิบต่างๆมาให้เธอ หนึ่งปีต่อมา Nero คิริเอะและนิโค พวกเขาได้ตัดสินใจทำ Devil May Cry เป็นบริษัทเคลื่อนที่ครับ เพื่อให้ Nero สามารถไปที่ต่างๆได้นอกจากเมืองฟอร์จูนาหลักๆเลยคือเพื่อหาเงินเพิ่มนั่นแหละครับ ไม่รู้ทำไมแต่ว่านักล่าปีศาจในเกมนี้คือกินแกลบแทบทุกคน พวกเขาได้ซื้อซากรถตู้คันหนึ่งมาครับ แล้วค่อยมาดัดแปลงทีหลัง ซึ่งภายในวันนั้น ระหว่างที่ Nero กำลังซ่อมรถ มันได้มีชายคนหนึ่งมาหาเขาที่โรงรถครับ โดยในตอนแรก Nero คิดว่าชายคนนั้นเป็นพวกไร้บ้านที่มาขอข้าวกิน แต่ด้วย Devil Bringer ของเขา มันก็ทำให้ Nero ทราบว่าชายคนนี้คือปีศาจ ซึ่งไม่ทันไร ในตอนที่ Nero รีบตะโกนบอกให้คิริเอะหาที่ซ่อน ชายคนนั้นก็ได้กระชาก Devil Bringer ขาดออกจากแขนของ Nero ในพริบตา พร้อมเปลี่ยนมันเป็นยามาโตะก่อนที่จะใช้มันเข้ามิติหายไป เนื่องจากอาการบาดเจ็บของ Nero มันได้ทำให้เขานอนโคม่าไปนานร่วมอาทิตย์ครับ โดยในตอนที่เขาได้ตื่นขึ้นมา Nero ก็ได้พบวีนั่งอยู่ด้านข้างเขา บอกว่าตัวเองได้จ้างดานเต้ไปจัดการกับปีศาจที่เอาแขนของ Nero ไปแล้ว อย่างไรก็ตาม วีก็ไม่คิดว่าดานเต้จะสามารถจัดการปีศาจตนนั้นได้ เขาจึงได้มาชวน Nero ครับ ตอนแรก Nero ก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อนะครับ เนื่องจากเขาไม่มี Devil Bringer แล้ว Nero จึงไม่รู้ว่าวีเป็นคนหรือปีศาจ แต่ก็ด้วยคำพูดของวี มันจึงทำให้ Nero ยอมครับ และแอบคิริเอะออกมาเพื่อคิดบัญชีกับปีศาจตนนั้น อย่างไรก็ตามในตอนที่เขาได้มาถึง Nero ก็ได้เห็นทริช เลดี้และดานเต้พ่ายแพ้ ซึ่งในตอนที่ดานเต้เกือบจะโดนจัดการ Nero ก็สามารถช่วยดานเต้ไว้ได้ทันครับทำให้ Nero มีความสุขเล็กน้อย ที่มีโอกาสชดใช้บุญคุณที่เขาติดดานเต้ไว้ แต่ว่าปีศาจตนนั้นก็แข็งแกร่งเกินกว่า Nero จะรับมือได้ครับ เขาได้พ่ายแพ้ให้กับมัน และได้ดานเต้ช่วยไว้อีกครั้ง ซึ่งต่อมา Nero เขาก็ได้ทราบว่า ปีศาจตนนั้นมันคือราชาปีศาจยูเรเซน และเมื่อไม่มีทางเลือก วีเขาก็ได้พา Nero หนีครับเพื่อไปหาทางอื่นแทน แต่พวกเขาก็มีเวลาไม่มากนะครับ เพราะว่าทั้งโลกเนี่ยจะล่มสลายภายในหนึ่งเดือน ในตอนที่ Nero ได้กลับมาที่ฟอร์จูนาเขาได้ขอให้นิโคสร้างแขนเทียมให้เขาครับ ซึ่งตอนแรกมันต้องใช้เวลาถึง หก เดือน แต่ว่าด้วยศพของปีศาจที่เขาได้มา มันเลยสามารถทำให้แขนเทียมเสร็จได้ในเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้น โดยนิโคได้เรียกแขนใหม่ของ Nero ว่า Devil Breaker ครับ ซึ่งพอ Nero เขาได้อาวุธใหม่มาแล้ว Nero ก็ได้รีบกลับไปหายูริเซนทันทีครับ พร้อมทั้งชวนนิโคให้มากับเขาด้วย ซึ่งเธอก็ตกลง Devil May Cry ห้า หลังจากที่ Nero ได้มาถึงเลดเกรฟเขาก็ได้มุ่งหน้าไปพบกับวีตามจุดนัดพบที่ได้ทำการนัดเอาไว้ครับ โดยระหว่างทาง Nero เขาก็ได้ถูกขัดขวางไปด้วยปีศาจและพวกรากไม้ของต้นไม้ปีศาจคอเดฟอร์มากมาย แต่มันก็ถือว่าเป็นการทดสอบพร้อมกับทำความคุ้นเคยกับ Devil Breaker ไปด้วยในตัว ซึ่งในตอนที่ Nero ได้มาถึงจุดหมาย เขาก็ได้ถูกปีศาจตัวหนึ่งลอบโจมตีครับ ซึ่งมันคือโกเลแอตแต่ว่า Nero ก็สามารถจัดการมันได้อย่างง่ายๆ ซึ่งเมื่อการต่อสู้จบลง เขาก็ได้พบกับวีที่นั่นครับ โดยวีได้บอกกับ Nero ว่า พวกเขาต้องทำลายรากของคอเดฟอร์ให้ได้มากที่สุด ทั้งคู่เลยแยกย้ายครับ จนณจุดๆหนึ่ง Nero ได้พบกับปีศาจที่ชื่ออาร์เทมิส ซึ่งในตอนที่เขาสามารถจัดการมันได้ Nero ก็ได้ทราบว่าอาร์เทมิสคือปีศาจที่มีเลดี้เป็นร่างต้น เขาจึงได้รีบช่วยเธอออกมาครับ ก่อนที่ Nero จะนอยไปพักหนึ่ง เมื่อคิดว่าคิเรจะต้องโกรธเขามากแน่ๆ วีกับ Nero ได้แยกกันออกไปทำลายรากของต้นไม้คอเรฟอร์ครับที่อยู่ใต้ดิน พวกเขาได้เดินทางไปเรื่อยๆจนได้มาพบกันอีกครั้งที่ด้านบน ซึ่งมันมีพวกแองเจโลรออยู่ ตอนนั้น Nero ก็ได้สังเกตเห็นว่าวีไม่ชอบพวกแองเจโลเป็นพิเศษ โดยเมื่อการต่อสู้จบลง พวกเขาก็ได้มาอยู่ตรงผาที่เป็นทางไปบ้านของสองพี่น้อง แต่ Nero ก็ไม่ทราบในเรื่องนี้นะครับ วีเขาได้ออกเดินทางต่อครับเพื่อไปตามหา Devil Sword สปาดาขณะที่ Nero ได้เดินทางขึ้นไปยังต้นไม้คอเรฟอร์เพื่อไปจัดการกับยูเรเซน โดยในตอนที่ Nero เขาได้สู้กับยูเรเซนอีกครั้ง ที่ฟากของวี วีเขาได้พบกับดานเต้ครับ และเขาได้ฝากให้ดานเต้ไปช่วย Nero ซึ่งระหว่างทางการไปช่วย Nero ดานเต้เขาได้พบกับคาวาลิเย่แองเจโลปีศาจที่สร้างขึ้นมาจากทริช แต่เขาก็สามารถจัดการมันและช่วยทริชไว้ได้ โดยในช่วงท้าย ดานเต้ก็กลับมาถึงบ้านของเขา และได้ทำการดูดกลืน Devil Sword สปาดาไปพร้อมกับเรเบเรตของเขาทำให้ดานเต้สามารถใช้ซิน devil trigger ได้ กลับมาที่ Nero ในการต่อสู้ของเขากับยูริเซนในครั้งนี้ ด้วย Devil Breaker มันทำให้ Nero สามารถสร้างบาดแผลกับยูริเซนได้ครับ ซึ่งมันทำให้ยูริเซนโกรธมาก จนเกือบสังหาร Nero ในทันที แต่ก็โชคดีที่ดานเต้ในร่างซิน devil trigger สามารถช่วย Nero เอาไว้ได้ทัน โดยต่อมาหลังจากการต่อสู้ในครั้งนั้น ทั้ง Nero วีดานเต้ได้มารวมตัวกันอีกครั้งครับ พวกเขาได้รู้จากปากของวีว่ายูเรเซนนั้นอยู่ที่ด้านบนของคาลิฟอร์เพื่อกินผลไม้ต้องห้าม ที่ปีศาจตนใดได้กินมันเข้าไป จะได้รับพลังมหาศาล มากพอที่จะสามารถกลายเป็นราชาปีศาจได้ ทั้งสามจึงได้รีบมุ่งหน้าไปครับ โดยแยกกันไปคนละทาง ก่อนที่จะกลับมาเจอกันทีหลัง ซึ่งในตอนที่แยกกัน Nero กับวีได้มาพบกันก่อนครับ แต่สภาพของวีในตอนนี้คือโทรมมากๆ ร่างกายของเขาเริ่มแตกสลาย ตอนแรก Nero บอกให้วีกลับไปพักก่อน แต่ด้วยคำขอของวี Nero จึงยอมพาวีไปด้วยครับ และเขาก็ได้ทราบเรื่องทุกอย่างจากวีครับ ว่าความจริงแล้วยูริเซนคือพี่ชายฝาแฝดของดานเต้ คือ vergil ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากการต่อสู้ของสองพี่น้อง ที่พวกเขามีต้นเหตุมาจากการปฏิเสธการมีอยู่ของอีกครึ่งภายในตัวเอง ดานเต้ปฏิเสธครึ่งปีศาจ vergil ปฏิเสธครึ่งมนุษย์ และเพราะอย่างนั้นทั้งสองจึงต้องสู้กันครับ เพื่อพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด ซึ่ง Nero คิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากๆ โดยหลังจากที่ดานเต้สามารถจัดการกับยูริเซนได้ วีก็ได้เข้าไปรวมกับยูริเซนครับทำให้ทั้งสองรวมกัน และกลับกลายเป็น vergil ดังเดิม และที่นั่นหลังจากที่ vergil ได้ประลองตัดสินกับดันเต้ที่ยอดคาเลฟอร์ Nero ก็ได้ทราบจากปากดันเต้ว่าเขาคือลูกชายของ vergil ครับ ดันเต้ได้ทราบเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนแต่ตอนที่เขาได้เจอ Nero และได้เห็นว่ายามาโตะมีปฏิกิริยายังไงกับเขา และที่สำคัญ ดันเต้ไม่สามารถปล่อยให้ Nero ฆ่าพ่อของตัวเองได้ครับ ซึ่งในตอนที่ Nero อยู่บนรถเขาได้ปลดปล่อยความโกรธออกมาถามทริชว่าเธอรู้ทุกอย่างไหม เลดี้พยายามปลอบเขาครับเธอรู้ดีว่าการสังหารพ่อของตัวเองมันเป็นยังไงแต่ Nero ในตอนนี้คือไม่มีใครสามารถหยุดได้แล้วในเมื่อเขาไม่สามารถหยุดรถได้ Nero จึงได้กระโดดออกไปจากรถครับและมุ่งหน้าไปหาดานเต้และ vergil ในทันที โดยก่อนหน้านั้น Nero ได้โทรถามคิริเอะครับถามว่าเขาควรจะทำยังไงดีแต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับทำเพียงให้กำลังใจเขาเท่านั้น บอกว่า Nero รู้ดีอยู่แล้วว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด ซึ่งนั่นคือทั้งหมดที่ Nero อยากได้ยินครับเขาไม่ได้อยากได้อะไรนอกจากระบายให้คิริเอะฟังพร้อมกับกำลังใจของคนที่เขารักเท่านั้น Nero ได้บอกลาคิริเอะครับบอกว่าตนจะรีบกลับไปให้เร็วที่สุด และจากนั้นเขาได้รีบวิ่งขึ้นไปยังบนยอดของคาเลฟอร์ครับนึกถึงคนที่เขาไม่สามารถช่วยไว้ได้หลังจากที่ Nero ได้เสียเครโดไป เขาก็ตั้งมั่นกับตัวเองว่าตนจะไม่ปล่อยให้ใครตายอีกแล้ว ซึ่งในตอนที่อารมณ์ของ Nero ได้พุ่งจนถึงขีดสุดมันก็ได้ทำให้พลังปีศาจของเขาตื่นขึ้นมา แขนขวาของ Nero งอกกลับมาใหม่อีกครั้ง และทำให้เขาสามารถใช้ Devil Trigger ที่แท้จริงของเขาได้ โดย Nero ในร่าง Devil Trigger ได้เข้ามาห้ามการต่อสู้ของดันเต้และ vergil ไว้ได้ทันครับและเขาก็ได้เข้าต่อสู้กับ vergil พ่อของเขาทันทีก่อนที่จะสามารถชนะมาได้ vergil จึงได้ไปอยู่ต้นคาลิฟอร์ตามที่ Nero บอกครับโดยมีดานเต้ไปด้วยแต่ว่าวิธีการที่สองพี่น้องเลือกใช้มันหมายความว่าพวกเขาจะต้องติดอยู่ที่โลกปีศาจแต่ในเมื่อ Nero อยู่ที่โลกมนุษย์ ดานเต้จึงสามารถฝากใจไปได้ โดยก่อนที่ vergil จะไปเขาก็ได้มอบสมุดกรของเขาให้กับ Nero ครับพร้อมบอกว่าในการต่อสู้ครั้งหน้าเขาจะไม่แพ้ให้กับ Nero แน่ ซึ่งหลังจากที่พี่น้องทั้งคู่ไป Nero ก็ได้มุ่งหน้ากลับไปหาคิริเอะที่ฟอร์จูน่าทันทีครับโดยมีนิโคคอยกวนใจเขาเหมือนเดิม และในตอนท้ายเราก็ได้เห็นว่านิโคเธอได้ดัดแปลง Devil Breaker ใหม่แล้วให้มันสามารถใช้ควบคู่กับ Devil Bringer ได้และ Nero ก็พบว่าคาเลฟอร์ได้ถูกทำลายลงแล้วเช่นกัน อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ Nero ในร่าง Devil Trigger นั้นทรงพลังมากๆแต่ว่าภายใน Devil May Cry สี่ เนื่องจากพลังของเขาเนี่ยยังไม่ตื่นดีนะครับ Devil Trigger ในภาคนั้นจึงมีลักษณะเป็นแบบยืมพลังของยามาโตะมาใช้ ถ้าลองสังเกตดูนะครับร่างปีศาจในตอนที่ Nero ใช้ Devil Trigger ในภาค สี่ มันคือร่างเดียวกันกับ concept art และเนื่องจาก Devil Trigger ของ Nero นั้นเป็นการยืมพลังของยามาโตะมา มันเลยทำให้ในตอนที่ vergil แย่งยามาโตะคืน Nero เขาจึงไม่สามารถใช้ Devil Trigger ได้ครับ ในช่วงแรกของตัวเกมภาค ห้า Nero เขาจะไม่มี Devil Trigger Gauge แต่เขาจะได้มันมาในช่วงท้ายในตอนที่ผู้เล่นเข้าด่านที่ ยี่สิบ แล้วเท่านั้น โดย Devil Trigger ที่แท้จริงของ Nero นั้นจะมีลักษณะเป็นร่างปีศาจที่มีความเป็นมนุษย์มากกว่าปีศาจครับผิวสีน้ำเงินตัดดำมีปีกที่สามารถใช้เป็นมือได้โดยเมื่อไม่ใช้งานปีกทั้งสองจะเก็บอยู่ด้านหลังครับคล้ายกับผ้าคลุมผมยาวสีขาวและมีเขาโค้งเหมือนใน concept art ของภาค สี่ โดยที่ร่าง Devil Trigger ของ Nero เป็นแบบนี้ มันอาจเป็นเพราะว่า Nero เขามีเลือดมนุษย์มากกว่าเลือดปีศาจก็ได้ครับ สรุปคือ Devil Trigger ของ Nero มันคือร่างเต็มตัวของ Devil Bringer ของ Nero นั่นเองครับ ในส่วนของอาวุธ อาวุธหลักของ Nero มีอยู่เพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นครับ อย่างแรกคือ Red Queen ดาบสุดเฟี้ยวของ Nero ที่เขาดัดแปลงมันมาจากดูรันดอลดาบของทหารระดับสูงภายในลัทธิ ซึ่ง Red Queen นั้นมีความสามารถในการบิดด้ามจับของมันได้เหมือนกับบิดคันเร่งมอไซค์ซึ่ง mechanic นี้เรียกว่า Exceed ผู้เล่นจะสามารถบิดมันค้างเอาไว้ได้เพื่อทำให้ตัวดาบเกิดความร้อน เสริมการโจมตี และท่าแต่ละท่าของ Nero ในครั้งถัดไปให้รุนแรงยิ่งขึ้น และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดย Nero นั้นเขาสามารถเก็บชาร์จ Exceed ได้สูงสุด สาม ชาร์จครับ ยิ่งชาร์จเยอะเท่าไหร่ การโจมตียิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น แต่การที่จะทำให้ติด Exceed ได้ง่ายมากที่สุด เนื่องจากในตัวเกมภาค สี่ เนี่ยผมไม่เคยเล่นนะครับผมเลยไม่ทราบ แต่ว่าภายในภาค ห้า คือกด แอล สอง หรือ แอล ที หลังจากการโจมตีเสร็จ ถ้ากดตรงจังหวะมันจะทำให้ Red Queen เติมเกจ Exceed ในทันที และยิ่งถ้าหากผู้เล่นมีสกิล Max X และสามารถกดจังหวะได้ Perfect Timing มันจะทำให้ Red Queen เติม สาม ชาร์จในทันทีครับ แต่เล่น Devil May Cry มันก็ต้องเล่นดานเต้ดิวะ ด้วยความคิดนั้นครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ฝึก Nero เลยทำให้เวลาจับ Nero เมื่อไหร่ คือต้องกดมั่วในทันทีครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ Mechanic Exceed เนี่ยมันก็คืออารมณ์เดียวกับ Mechanic Judgment Cut ของ vergil นั่นแหละครับ ทุกท่วงท่าสามารถกดได้ แตกต่างกันแค่ของ vergil เนี่ยมันเท่กว่าแค่นั้นเอง อย่างที่ สอง คือ Blue Rose ครับ แม้ภายในภาคีแห่งดาบ การใช้ปืนมันจะถือเป็นเรื่องที่ไม่มีเกียรติ แต่ Nero เนี่ยเขาก็ยังใช้ครับ Blue Rose นั้นเป็นลูกโม่สองลำกล้องที่ถูกดัดแปลงให้ติดกันโดย Nero ทำให้เวลายิง ลูกกระสุนมันจะออกมาทีละสองนัดครับ อย่างที่ สาม คือ Devil Bringer แขนปีศาจของ Nero ที่เขาสามารถใช้มันจับศัตรูได้ เป็นรูปร่างทางกายภาพของพลังปีศาจที่ปรากฏขึ้นบนแขนขวาของเขาครับ โดยภายใน Devil Bringer มันก็มีดาบยามาโตะสถิตไว้อยู่ ซึ่งมันได้ขาดไปในตัวเกมภาค ห้า แต่ว่าในตอนจบ หลังจากที่พลังของ Nero ได้ตื่นขึ้นมา มันก็ได้ทำให้แขนขวาของ Nero กลับเป็นปกติ พร้อมกับได้รับความสามารถที่แท้จริงของ Devil Bringer และอย่างสุดท้ายคือ Devil Breaker ครับ แขนเทียมที่นิโคสร้างให้ Nero ใช้แทน Devil Bringer ที่ได้เสียไป โดย Devil Breaker แต่ละแบบ มันก็ได้สร้างขึ้นมาจากชิ้นส่วนของปีศาจที่แตกต่างกันออกไป โดยในตัวเกมภาค ห้า Nero เขาไม่สามารถเปลี่ยน Devil Breaker ได้ตามใจครับ นอกจากต้องทำลายทิ้งเพื่อใช้อันถัดไป และถ้าหาก Nero เขาโดนโจมตีขณะที่เขาใช้ความสามารถของ Devil Breaker อยู่ มันก็จะทำให้ Devil Breaker อันนั้นโดนทำลายในทันทีครับ ซึ่งเมื่อรวม ดี แอล ซี แล้ว ภายใน Devil May Cry ภาค ห้า เนี่ย Nero เขามี Devil Breaker อยู่ สิบสาม แบบด้วยกันครับ เป็นแบบมาตรฐาน แปด แบบ และ ดี แอล ซี ห้า แบบ แบบที่ หนึ่ง คือ Overture Devil Breaker อันแรกที่นิโคได้สร้างขึ้นมา โดยมันสามารถปล่อยพลังสายฟ้าในรูปแบบของมือออกไปได้ แบบที่ สอง คือ Gerbera Devil Breaker ที่สามารถส่งพลังผลักศัตรูออกไปได้ โดย Nero เขายังสามารถใช้มันเพื่อการเคลื่อนที่ได้อีกด้วยครับ แบบที่ สาม คือ Punchline Devil Breaker ที่ Nero สามารถขี่มัน หรือไม่ก็ปล่อยมันออกไปโจมตีศัตรูได้ แบบที่ สี่ คือ Helter Skelter Devil Breaker ที่สามารถทำลายการป้องกันของศัตรูได้ครับ ซึ่งด้วยการหมุนอย่างรวดเร็ว มันจึงทำให้ Helter Skelter ใช้ได้ดีในการ parry ครับ แบบที่ ห้า คือ Tomboy Devil Breaker ที่ Nero สามารถใช้เสริมพลังในการโจมตีของ Red Queen และ Blue Rose ได้ แบบที่ หก คือ Buster Arm Devil Breaker ที่มีความสามารถในการจับศัตรูคล้ายกับ Devil Bringer แบบที่ เจ็ด คือ Rawhide Devil Breaker ใบมีดที่สามารถยืดแขนให้กลายเป็นโซ่ได้ทำให้ Nero สามารถโจมตีได้เป็นวงกว้างและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แบบที่ แปด คือ Ragtime Devil Breaker ที่มีพลังในการชะลอเวลาของศัตรู หยุดการเคลื่อนไหวของมันไว้ชั่วขณะ หรือทำให้ศัตรูค้างอยู่ในอากาศได้นานมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม Ragtime สามารถหยุดได้แต่ศัตรูที่มีขนาดเล็กเท่านั้น แบบที่ เก้า Mega Buster Devil Breaker ที่มีความสามารถในการยิงพลังออกไป ผมไม่ต้องบอกทุกคนก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันมีต้นแบบมาจากอะไร Capcom ครับ แบบที่ สิบ Sweet Surrender Devil Breaker ชิ้นเดียวภายในเกมที่มีความสามารถในการรักษา Nero ได้ แต่ความสามารถในการรักษานี้จะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อ Nero อยู่ภายในการต่อสู้เท่านั้น เป็น Devil Breaker Meme ครับ คนที่ใส่ไปก็ for the meme กันทั้งนั้น แบบที่ สิบเอ็ด คือ Pasta Breaker Devil Breaker ลูกผสมระหว่าง Punchline แล้วก็ Overture แต่อ่อนแอกว่าทั้งคู่ แบบที่ สิบสอง คือ Gerbera จี พี ศูนย์ หนึ่ง มีความสามารถเหมือนกับ Gerbera ทุกอย่าง เปลี่ยนแค่สี แบบที่ สิบสาม คือ Monkey Business มีความสามารถเหมือนกับ Helter Skelter ทุกอย่าง แต่แค่เป็นกล้วย นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Nero แห่ง Devil May Cry ครับ ส่วนตัวแล้วผมยกให้ Nero เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นยากที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับ เนื่องจาก Mechanic Exit ของเขา และ Devil Breaker ที่มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ แถมยังมีมากถึง สิบสาม แบบอีกต่างหาก เพราะงั้นการจัด preset ของ Devil Breaker เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าหากอยากเล่น Nero ให้ชำนาญ พอๆกับการฝึกกด Exit เลยแหละครับ แต่สำหรับใครหลายๆคนเนี่ย ดานเต้ก็อาจจะเป็นอันดับต้นๆนะครับ เพราะพี่แกเนี่ยเปลี่ยนได้เกือบทุกอย่าง สไตล์ อาวุธ ปืน ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ และผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ